สวัสดีค่ะ คลิปนี้นำจะพูดถึงการออกกำลังกายตอนเช้าๆเหมือนเดิมนะคะ การออกกำลังกายด้วย โยคะสิ่งที่นำจะแนะนำคือโยคะนะคะ สามารถฝึกได้ทั้งเช้ากลางวันและเย็นนะคะ จริงๆแล้วเป็นท่าที่นำ เป็นกลุ่มท่าที่คิดขึ้นมาเพื่อที่ว่าเวลาที่เราตื่นมาเช้าๆเนี่ยเราจะทำยังไงดี เราจะเริ่มยืดเหยียดร่างกายยังไงดีนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูเซตกลุ่มท่านี้กันค่ะ เริ่มแรกนะคะนำจะให้ยืนสบายๆนะคะ ที่หัวเสื่อ หายใจเข้ายืดแขนขึ้นตึงยาวลำตัวตรงๆนำจะเห็นให้ยืนให้เห็นนะคะว่านำแอนหน้าท้องแบบนี้นำแอนก้นไม่เอานะคะ ยืดแบบนี้ไม่ยืนแบบนี้นะคะ ตรงๆก่อนยืดตัวมาตรงๆยาวๆหายใจเข้าลึกๆหายใจออกค่อยๆก้มตัวลงเพื่อวางมือลงที่พื้นได้แค่ไหนแค่นั้นนะคะใครได้ ไปต่อเรื่อยๆวางมือเต็มศอกงอตัวแนบขาแล้วยืดแล้วทิ้งหัวลงไป ใครที่ไม่ได้ก้มได้แค่ไหนอยู่แค่นั้นมือแตะขาแล้วยืดลำตัวต้องการที่จะพับตัวลงมายืดให้ตัวเขาเนี่ยได้ยืดนะคะหลังจากที่ลงเสร็จแล้วมือประสานกันด้านหลังค่ะ แล้วตีมือขึ้นมาจากลำตัวได้แค่ไหนแค่นั้นของร่างกายเช่น ถ้าคนที่ตึงมากๆเลยนะคะเช่นคนที่ตึงมากๆอาจจะได้แค่นี้แล้วดึงได้แค่นี้ก็อยู่แค่นี้ค่ะของความเป็นตัวเรานะคะแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน ยืดขึ้นมาช้าๆแล้วหายใจเข้ายืดตัวขึ้นหลังจากนั้นก้าวหนึ่งขาค่ะฝั่งไหนก็ได้นะคะที่เรารู้สึกถนัดแล้วเราก็ยืนเต็มเสื่อ ก็มือยังอยู่ด้านหลังเหมือนเดิมหายใจเข้าให้ลึกหายใจออกตีมือลงมาค่ะยืดลงมา ภาษาลิตาพาโดตานาสนะนะคะ variation ยืดลงมา หายใจเข้าลึกๆนะคะปรับตัวขึ้นไปบางคนตรงนี้มึนหรืออะไรเราก็ ขึ้นมาแล้วยืนนิ่งๆหายใจเข้าให้ลึกออกให้ยาวถ้าไม่มึนก็ไปต่อค่ะหันไปที่ขาด้านหนึ่งตอนนี้นำหันด้านขวานะคะแล้วก็เอากลางอกค่ะลงไปแตะขามือก็ยืดขึ้นมา ยืดลำตัวขึ้นมา แล้วท่านี้นำจะเอาคางนำนะคะแตะลงไปที่ขา หายใจเข้าขึ้นมาใหม่ช้าๆพร้อมกับสลับข้างทำด้านขวาแล้วเราก็ทำด้านซ้ายฝั่งตรงกันข้ามนะคะแล้วนำก็ลงฝั่งนี้ค่ะ คางแตะเหมือนเดิมแล้วก็ยืดลำตัวขึ้นแล้วก็คลายค่ะท่าที่2นะคะจะเป็นท่า squat ค่ะ squat นี่นำจะให้ทำค่อนข้างบ่อยนะคะเพราะว่าเป็นการที่เปิดข้อต่อสะโพกทำให้ข้อต่อสะโพกยืดหยุ่นและที่สำคัญเลยคือข้อเข่าของเราเนี่ยก็จะได้ถูกใช้งานไปด้วยคราวนี้ alignment ในการลงเหมือนเดิมค่ะเวลานำลงด้วยท่า squat นะคะให้สังเกตว่าเข่านำจะไม่เลยปลายเท้าตั้งฉากอยู่นะคะกับตัวหน้าแข้งแล้วก็ ไม่เลยปลายเท้าเห็นไหมคะเข่าไม่เลยปลายเท้าคราวนี้เวลาเราเป็นผู้ฝึกครั้งแรกๆเราอาจจะไม่มีแรงที่เราจะยกแขนขึ้นมาเอามือเนี่ยจับไว้กับเอวนะคะหายใจเข้าให้ลึกหายใจออกแล้วเราก็ลงคือเป้าหมายของท่านี้นะคะคือต้องการให้กล้ามเนื้อในส่วนอุ้งเชิงกรานนะคะทั้งหมดคือส่วนสะโพกตรงนี้ค่ะแผงเนี่ยนะคะเจ้า pelvic bone ตรงนี้ค่ะ ขนานกับเข่านั่นหมายถึงว่าเราลง ในความลึกที่ ตัวเนี่ย ตัวนำทั้งแผงตรงนี้เห็นไหมคะเหมือนนำนั่งเก้าอี้ไม้เลยค่ะตัวมันจะตรงลงมานะคะให้สังเกตว่าเราอยากทำให้ลงจนถึงตรงนี้โดยที่ alignment ของท่าเข่าไม่เลยปลายเท้านะคะนี่คือ squat นะคะทำขึ้นมาเพื่อสร้างความแข็งแรงความยืดหยุ่นให้เจ้า pelvic นะคะแล้วก็สร้าง quadriceps นะคะ hamstring ตรงนี้เหยียดยืดตรงนี้สร้างกล้ามเนื้อตรงนี้ให้แข็งแรงด้วยนะคะ squat ค่ะ หายใจเข้าลึกออกยาว ต่อไปนะคะเราจะไปกันที่ side squat side squat คือลงด้านใดด้านหนึ่งนะคะสำหรับผู้ฝึกครั้งแรกเนี่ยให้ใช้มือวางบนพื้นเพื่อเดินตัวไปขวาและซ้ายลองดูนะคะนำก็วางมือลงไปที่พื้นเดินขาไปฝั่งหนึ่งแล้วยืดขาฝั่งตรงข้ามงอฝั่งนี้เหมือนเดิมค่ะนำก็ยังคงรักษา alignment ไม่ให้เข่านำเนี่ยเลยล้ำออกไปแบบนี้นำคือจริงๆอาจจะได้นะคะแต่ว่านำจะให้ผู้ฝึกทุกคนเนี่ย save เข่าเราจะไม่ลงเยอะแล้ว ส้นเท้านะคะตัวเท้าเราแตะอยู่ที่พื้นเต็มๆวางเต็มๆยืดนะคะไม่ขึ้นอย่างนี้นะคะขึ้นอย่างนี้ก็ได้แต่คุณก็ต้องอยู่ในสภาพนี้เราจะให้ผู้ฝึกของนำเนี่ยอยู่แบบนี้นะคะแล้วพยายามกดส้นเท้าลงพื้นในขณะที่เท้าฝั่งที่ยืดเนี่ยเราเฟรกนิ้วเท้าขึ้นเพดานนะคะ นำจะเดินเวลาที่เริ่มจะลุกขึ้นยืนเนี่ยขาเนี่ยเราต้องเริ่มใช้แรงนะคะหายใจเข้าขึ้นด้วยลมหายใจเข้าค่ะแล้วหายใจออกลงเหมือนเดิมค่ะพอฝั่งตรงข้ามนำก็จะยืดขาตึงๆยาวๆเหมือนเดิมเลยนะคะแล้วเฟกเจ้าเท้าด้านบนตรงฝั่งนี้ขึ้นเพดาน เห็นไหมคะ อันนี้ side squat แบบที่เราลงมานั่งพักกับพื้น ซึ่งอาจจะยากนะคะ ยากสำหรับคนที่ตัวตึงมากๆ คราวนี้ side squat แบบไม่ลงมานั่งพักกับพื้นเนี่ย ได้แค่ไหนแค่นั้นของร่างกาย เราจะเซตให้ดูนะคะ อันนี้เป็น squat ถูกไหมคะ และ side squat แบบไม่ลงพื้น ก็อยู่แค่นี้ค่ะ หายใจเข้า หายใจออก เราก็เพียงแค่งอเข่าด้านหนึ่ง แล้วก็ยืดขาอีกด้านหนึ่งนะคะ side squat คือด้านใดด้านหนึ่งของนะคะ ทีละข้างของเจ้าขาเรานะคะ ยืด เนี่ยค่ะ ถ้าพวกนี้นะคะ สร้างความยืดหยุ่นให้ข้อต่อสะโพก สร้างความแข็งแรงให้ข้อเข่านะคะ ลองมาออกกำลังกายด้วยการ ฝึกโยคะนะคะ แล้วคราวนี้ในท่าโยคะเนี่ยก็จะมีท่าสบายๆสำหรับร่างกายที่สมมุติว่าเราเพิ่งตื่นหรือว่ายังตัวตึงมากๆ ลองฝึกโยคะด้วยเซตนี้ดูนะคะ แล้วจะรู้สึกว่าร่างกายเขาจะโฟลว์แล้วก็สบายขึ้นเยอะเลยค่ะ แล้วพบกันในคลิป นำจะพยายามนะคะ หากลุ่มอาสนะที่ทำให้เราเนี่ยคลายความยืดตึงมาให้คนที่สนใจการฝึกนะคะ ได้ฝึกกันดูว่าร่างกายเราจะค่อยๆแข็งแรงขึ้นอย่างจริงจังเลยนะคะ ขอให้เราเนี่ยฝึกเป็นประจำทุกครั้ง แล้วก็อย่างสม่ำเสมอกับร่างกายนะคะ นั่นหมายถึงว่าแทบจะเป็นประจำวันเลย ต้องมีการออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วพบกันเรื่อยๆค่ะ สวัสดีค่ะ